สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับโลกของการดูดวง เย้ เป็นไงบ้างคะเดือนเก้าเดือนกันยานะคะโห เหตุการณ์ธรรมชาติเนี่ยเข้ามาแบบถาโถมเลยนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ ที่เจอเหตุการณ์น้ำท่วม หรือว่าพื้นที่ไหนที่ฝนตกหนักมากๆ หรือว่าเป็นพื้นที่ลุ่ม ยังไงในนามอาจารย์ซันคเนชาพลันก็ขออนุญาตเป็นกำลังใจให้กับทุกคน ฝ่าฟันพ้นวิกฤตนี้ไปให้ได้นะจ๊ะ แล้วก็วันนี้นะคะเราก็จะทำการเปิดดวงประจำเดือนตุลานะคะ ว่าเดือนตุลานี้ดวงชะตาของผู้ศรัทธาที่เกิดจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์จะเป็นเยี่ยงไรนะคะ ก่อนที่ท่านจะไปเปิดดวงชะตานะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งปุ่มตรงนี้ค่ะ เอาให้หมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหัวใจบันทึกคลิปกดเม้นหรือว่ากดปุ่มแชร์นะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้การทำคลิปในการดูดวงเพื่อเป็นวิทยาทาน และเป็นแนวทางการใช้ชีวิตนะจ๊ะ มาจ้า ผู้ศรัทธาที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ ว่าตุลานี้คนเกิดวันพฤหัสบดีจะเป็นอย่างไร ขอให้คนเกิดวันพฤหัสบดีเพ่งจิตมาที่ไพ่ในมืออาจารย์ จากนั้นท่องนะโมตัสสะสามจบ เราจะใช้ไพ่ห้าใบเป็นตัวแทนของท่านนะคะการให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะ เป็นลักษณะของการแรนดอมสุ่มนะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง เพราะว่ามันคือการดูดวงโดยรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงเฉพาะของตัวท่านเองนะคะ แต่ทั้งนี้นะคะ เอามาเป็นแนวทางการใช้ชีวิตเนาะ เอามาเป็นสารบัญเล่มหนึ่งนะคะ อย่างน้อยท่านมีรอยยิ้มจะได้มีความสุขไปกับการดูดวงครั้งนี้นะจ๊ะ มาจ้า ดวงประจำเดือนตุลา ดวงประจำเดือนตุลาของผู้ศรัทธาที่เกิดวันพฤหัส พฤหัสพฤหัสปุ๊บ โอ้โห อัศวินถือเหรียญนะคะ เดินทางจะพานำโชคนำลาภนะจ๊ะ แปดไม้เท้า อ๋อขอโทษ ผู้หญิงรูปหัวราชสีห์อดทนนิดนึง คิงดาบ เชื่อมั่นเชื่อใจตัวเองบอกได้เลยว่ามาสวยๆ โอ้ เด็กหนุ่มถือไม้เท้า โอ้ ได้หกใบเลยฮะ เอาไปหกใบเลยค่ะ สามเหรียญสุดท้าย โป๊ะ โอ้โห เก้าดาบ อย่างน้อยวันนี้ดึงไพ่มาหกใบเราก็ทำนายหกใบได้ไม่ติดบอกเลยว่าไม่ติดสำหรับคนเกิดวันพฤหัสบดีนะคะ วันนี้บอกได้เลยว่าโอ้โหได้กำไรจุกๆไปหกใบนะคะอ่าพี่หมอขอไว้ตรงนี้ดีกว่าเนาะ จะได้ไพ่สวยๆนะ ผู้ศรัทธาที่เกิดวันพฤหัสบดีผู้ศรัทธาที่เกิดวันพฤหัสบดีคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคุณเอาไปคุณเอาไปปั๊บห้าคะแนนจ้า อย่างแรกนะคะต้องบอกก่อนนะคะว่าพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะว่าชีพจรไม่อยู่กับที่จะพารวย หรือเดินทางจะพารวยอ่ะสั้นๆดีกว่าเนาะเดินทางจะพารวย เนื่องจากคนเกิดวันพฤหัสบดีนะคะ เดือนตุลาเป็นเดือนของการที่ท่านจะต้องมั่นใจในตัวเอง จงจำไว้จงเชื่อใจจงเชื่อเซนส์ของท่านเอง อย่าเพิ่งไปเชื่อคนอื่น หรือว่าอย่าเพิ่งไปเชื่อบริวาร เพราะบริวารจะนำเรื่องปวดหัวมาให้ โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่อง partner หุ้นส่วนหรือการเงินที่มีคนบอกว่าพี่ขาพี่ขาเดี๋ยวหนูขอยืมเงินก่อนได้ไหมเดี๋ยวหนูเอามาคืน บอกตรงๆเลยนะคะว่า just say no เพราะคุณมาติดไพ่หกเหรียญคำพูดของบริวารหันไปเลย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือคำมุสา และท่านมีคำว่าวอเอะเอะแล้วจงเอะกับตัวเองเบรกกับตัวเอง เพราะว่าไม่ฉะนั้นเดี๋ยวจะเจอในคำลักษณะที่ว่าเอ็นดูเขาเอ็นเราขาด คนเกิดวันพฤหัสบดีอย่างที่พี่หมอบอกเลยนะคะว่าเดินทางนะลุงมุ่งไปเดินทางดีกว่า เขาเรียกว่าเวลามีใครบอกเออพี่พาไปกินข้าวหน่อยพาไปแทงเอาหน่อยพาไปอย่างนั้นอย่างนี้หน่อยปฏิเสธไปเลยบอกโอ้ยพี่มีงานจะต้องไปทำงานตรงนั้นตรงนี้ตรงนู้นขึ้นเหนือลงใต้เอาให้หมดเก็บให้ได้เอาให้อยู่ และที่สำคัญใบนิดนึงนะคะ ใครเกิดวันพฤหัสบดี คนอายุน้อยกว่าจะนำโชคนำลาภนำสิ่งดีๆมาให้ท่านสม่ำเสมอ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเคล็ดลับความรวย ตอนนี้ทุกคนกำลังแอบฟังเคล็ดลับความรวยนะคะสำหรับคนเกิดวันพฤหัสบดีให้ซื้อลอตเตอรี่กับคนอายุน้อยกว่า เคยเจอไหมปุบปับรับโชคได้รางวัลที่หนึ่งรางวัลที่สองรางวัลที่สามอันนี้คือเคล็ดลับความรวยนะคะ และที่สำคัญนะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีอย่างที่บอกว่าบริวารนำเรื่องมาให้ signature ในการทำบุญของท่านให้ท่านทำบุญเกี่ยวกับหมาแมวจรจัดเดือนตุลาถึงจะผ่านพ้นไปได้ อย่าลืมนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนของการต้องเชื่อใจเชื่อมั่นตัวเอง อย่าเอ็นดูใครจนเอ็นท่านขาด การเงินไม่ค่อยจะเสถียรนะคะ พยายามเบาๆได้ประหยัดได้ เพราะว่ามันจะมีเหตุการณ์ที่ท่านจะต้องเดินทางค่อนข้างเยอะนะคะ ในเดือนตุลานี้ ฝันตรงๆจ้า ก่อนไปนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ ไปกันก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย